จากเหตุการณ์ที่เป็นข่าวว่ามีคำสอนที่แปลกๆไม่เหมือนกับคริสตจักรหลายแห่งในประเทศไทยแล้วก็เป็นข่าวทำให้สังคมแคลงใจกับกิจกรรมของคริสเตียนเราได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้แล้วก็เราควรจะทำอย่างไรสิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องรู้ว่าหากกลุ่มพี่น้องกลุ่มนั้นเนี่ยเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์จริงๆเชื่อในข่าวประเสริฐอย่างแท้จริงเนี่ยเชื่อวางใจในพระเยซูว่าเพราะว่าพระเยซูตายแทนเขาและเขาต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตดังนั้นเขารอดพ้นบาปมีชีวิตนิรันดร์เขาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วก็ในที่สุดเขาจะได้ไปสวรรค์แล้วก็เราก็จะพบกับคนเหล่านั้นในสวรรค์ด้วยเพียงแค่อาจจะมีบางคนในคนเหล่านั้นที่เข้าใจผิดหรือว่าไปเน้นเรื่องบางอย่างมากเกินไปหรือเราเรียกว่าตกขอบจากบริบทของพระคัมภีร์ที่ควรจะเป็นก็เลยทำให้เกิดพฤติกรรมหรืออะไรบางอย่างที่เป็นข่าวและทำให้ทั้งคริสเตียนส่วนใหญ่แล้วก็สังคมรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็รู้สึกผิดปกติกับพฤติกรรมของกลุ่มกลุ่มนั้นนะครับอย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าอ๋อถ้าเขาเชื่อวางใจในพระเยซูจริงๆเขาเป็นพี่น้องของเราดังนั้นเมื่อพี่น้องผิดพลาดเข้าใจผิดอะไรเราก็พยายามอย่าไปซ้ำเติมมากนักแต่พยายามช่วยเขาที่จะกลับมาในทางที่ถูกต้องแต่บทเรียนสำหรับตัวเราคือว่าเราควรพิจารณาตัวเองอยู่เสมอว่าเอ๊ะวันนี้การดำเนินชีวิตของเราพฤติกรรมต่างๆของเราเนี่ยสอดคล้องกับพระคำของพระเจ้าหรือเปล่าการที่ทำเหมือนคนอื่นหรือไม่เหมือนคนอื่นมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเรากำลังดำเนินชีวิตสอดคล้องกับพระคำของพระเจ้าดังนั้นเราสมควรที่จะทบทวนอยู่เสมอว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยสอดคล้องกับพระคำของพระเจ้าหรือไม่อย่างไรก็ดีเราควรจะรับฟังคำเตือนจากคนอื่นด้วยหากเรามั่นใจเลยว่าโอ้ชีวิตของเราเนี่ยอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วแต่ก็มีพี่น้องหลายคนอาจจะต่างโบสถ์หรือโบสถ์เดียวกันหรือใครแล้วมาทักเรามาแย้งเราในเรื่องนั้นๆเนี่ยให้เราเปิดใจออกแล้วก็ถ่อมใจลงพิจารณาดูชีวิตของเราว่าเออเอ๊ะหรือว่าเรากำลังทำไม่สอดคล้องกับพระคำของพระเจ้าอยู่นะในการดำเนินชีวิตของเรานี้ถ้าเป็นเช่นนั้นก็กลับใจใหม่แต่ถ้าไม่เป็นก็แล้วไปนะไม่เป็นก็อย่าไปถือโทษพี่น้องเหล่านั้นเพราะอาจจะไม่เข้าใจเข้าใจผิดเราก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าตามการสอนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อไปดังนั้นผมฝากเรื่องนี้เอาไว้ก็คือว่าบางคนน่ะผมเห็นในโซเชียลมีเดียก็เรียกว่าสาวไส้ให้กากินน่ะก็คือเมื่อพี่น้องทำอาจจะไม่ถูกนะทำผิดหรือทำอะไรแต่ก็ไปไปขุดไปอะไรนะไปซ้ำเติมอ่ะซ้ำเติมถ้าไปดูในพระคัมภีร์นะเมื่ออิสราเอลทำผิดนะปรากฏว่าเอโดมเนี่ยสะใจโอ้พระเจ้าลงโทษเอโดมเมื่ออัมโมนโอ้โหซ้ำเติมพระเจ้าจัดการอัมโมนเนี่ยคือเมื่อใครทำไม่ถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวพระเจ้าจะจัดการเขาเองแต่ถ้าเขาเป็นพี่น้องเราเนี่ยเราต้องพยายามลดความสูญเสียของเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่การที่ออกมาบอกน้องเลี้ยงหรือสอนน้องเลี้ยงว่าอันนี้ถูกหรือไม่ถูกอันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่ดีคือป้องกันไม่ให้คนในความดูแลของเราเนี่ยผิดเพี้ยนไปหรือว่าเข้าใจผิดไปหรือว่าสะดุดไปแต่อย่างไรก็ดีเราต้องระวังท่าทีด้วยว่าที่จะไม่เป็นท่าทีไปซ้ำเติมไปเพิ่มเชื้อไฟหรือจะทำให้เขาพบปัญหามากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าเจ้านายของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่มากแล้วก็รักเขามากดังนั้นเราจะทำอะไรเขาก็ต้องดูตามาตาเรือด้วยนะครับก็ฝากพวกเราไว้ในประเด็นนี้ด้วย